ชิมนี่ดีขึ้น
โอ้อย่างแบบเลย
อืม
ไม่ฝน
โอ้ดูแค่ได้เมษา
ลาบปลาอร่อยกว่า
อืม ต้องสั่งอะไรเราๆหนูว่า
แนะนำ แนะนำเป็นลาบปลา พริกแกงนี่ไม่ได้เผ็ดเหมือนบ้านเราเด้อ
พริกแกงหวาน
หวาน พริกแกงหวาน เจี๊ยบเลย โทษทีเนาะ
อืม
หวานกูกินคือเก่าน่ะ หวานเพราะอะไรเขาใส่กะทิเหรอ น้ำตาล
ไม่ไม่น่าจะหวานเพราะกะทิอะ
หวานเพราะน้ำตาลตัว
กะทิมันจะออกมันๆเค็มๆเลยถ้ากะทิจริงๆอะ
น้ำตาลเฮีย
ใส่ขันทุกสกอนเลยหรือเปล่า
ลาบปลาอร่อยครับ แนะนำครับ Fish salad recommended
ได้เยอะอ่ะ
อืม
ฮะ
ได้เยอะจะหมดไหมเนี่ย
หมดเลย
ข้าวไข่เจียวก็มา
ขอบใจ เจมเอาข้าวจากตรงนี้เด้อ
อืม อิ่มแล้วเนี่ย
ร้อนๆเลย หอม
ไม่ได้ไข่ต้มใช่ไหม
ไข่เจียวแทนนะ
หรือว่าเขาต้มอยู่วะ
ต้มก็แค่เจ็ดนาที
เอาไข่เจียวมาก่อน
อืม
อิ่มแล้ววะ
ห่ออะไรดีวะ
ห่ออะไร
กินไปกินมาก็อร่อยดีเจ๊เอ๊ะมันหวานไหม
ไข่เจียวอร่อยปะ โหช้อนเยอะมาก
คือแบบแค่ช้อนส้อมช้อนกลาง
อร่อย ภาษาอะไรวะ
เอา เอาไหม
ภาษาเวียดเหรอ
ไม่รู้ฟังไม่ออก เออน่าจะเวียด ยังค่ะดีกว่า
ภาษาอังกฤษก็เลยสำคัญ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อร่อยครับท่านผู้ชม มาที่ลาวก็ต้องเอ่อสั่งอาหารลาวๆอ่ะจะอร่อย เสียดายเนี่ยเลยพยายามกินอันหวาน
เหนียวมาก เหลือทุกอย่างเลย เป็นหน้าที่พี่อู๋แล้ว
ๆฮะ
ก็อยู่บอกว่าอยู่หิวข้าว
ไม่หิว
เยอะๆนะ
แต่ว่ามันก็คงไม่หมด
ห่อได้อันเนี้ย
อันนี้ก็ห่อได้
ได้
นี่ไม่ต้องไปหรอกของหวาน
Cái loại đó mà bấm máy con anh chụp hình cái kiểu gì mà
อันนี้ก็กินไม่หมด
bấm máy nó chụp toàn chân không, cái đầu nó cắt hết rồi người ta đi.
เสียงต้องขนาดไหนอะ
Cái loại nó chụp hình thế này mà nó nó chụp.
กบเสียงพี่อู๋หมดเลย
อืม
เข้ากล้อง
Chắc ông có hay bé cái loại cái loại mà mày phá hoại thế này chứ là cũng cầm máy mà mày chụp cái kiểu này à.
Cái này có gì?
Cái thì toàn đầu còn cái toàn chân. Cái này thì toàn đầu. Em nói thiệt với anh nhé, dân quê anh làm ra răng đây này, cái này thì nó lấy toàn đầu. Cái thằng kia kìa,
กินน้ำอยู่แล้วเนาะ
cái thằng cu kia kìa,
ไม่ได้น้ำไม่ได้
nó chơi thế này đấy.
Có tay cái hình của người ta đen.
ชิ้นใหญ่
Mất dạy chưa cái chứ này. Chụp về cái thấy xong
โรงแรมมันเป็นเส้นบางๆมันเลยกินง่าย
Đường nào mò má ơi. Bao nhiêu cây nữa?
เห็นไหมคะ
แต่จากนี้ไปก็อีกประมาณสามสิบโลเอง
น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณไม่เกิน
จะได้เล่นน้ำแล้ว
หนาว
เออตอนแต่ตอนนี้หนาว
เออหนาว แต่เขาบอกตอนเย็นๆน้ำจะอุ่นใช่ไหม
เออเราเล่นเย็นไง
ใช่ไหมเป๊ปซี่เป๊ปซี่บอกว่าถ้าเย็นๆน้ำจะอุ่น
หรอ
เหมือนข้าวสวยเขาอะผสมข้าวเหนียวแล้วมันดูเหนียวเหนียวนิดนึง
เออมันอร่อยอ่ะข้าวมันอร่อย พี่กินข้าวกับน้ำปลาเฉยๆก็แซ่บ
เคยกินข้าวไร่ไหมข้าวไร่มันจะเป็นอย่างนี้แหละเม็ดใหญ่เหนียว
ข้าวไล่
เป็นยังไงข้าวอะไร
เนี่ยให้เขาปลูกเนี่ยทำข้าวบันได
อืม
เม็ดใหญ่เหนียวนุ่ม กินน้ำได้ไหม <coughs> เอ้ยเอ้ย มีเป๊ปซี่บ่โคก แก้วนึง ได้ เอากระป๋องหนึ่งก่อน ได้เบิด จัดมาโลด
เลือกไป
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ เรียกเรียก
อยู่กินลูกชิ้นเหรอ
หมด
อันนี้ผัดอะไร
ไม่รู้อ่ะ มะเขือ ขอบใจเด้อ แล้วนี่บ่มีมังกรวะ
บอก
คิดหนักจะตายตอนนี้ก็
กินได้ไหม
เป๊ปซี่
โอ้ sorry
ไม่ทันแล้ว
ซี่อีกแล้วเหรอ
อืมเป๊ปซี่อีกแล้ว
ขอน้ำก้อนเขาหรือเปล่า
ก็ไม่มี
อิ่มเหรอวะ
จุ่มก็พอ
ไปต่อไม่ได้ละ ได้แค่เล็มตำแตง นิดหน่อย
อืมเล่มไหม เดี๋ยวเดินทางต่อไปกาสีแล้วก็นี้ห่อไปไปเล่นน้ำเนาะจะได้ไม่ต้องอาจจะสั่งข้าวเขาสัก อย่างอะไรเงี้ยเออเราก็มีของเราหน่อย
จ้ะ
ดีประหยัด
มาหาพวกกินน้อยก็ดีนะ
แตงห่อยังได้เลย
เอาห่อ
ห่อ ชอบอร่อยดี
มันจะ
โอเค
คลายเครื่องไหม
ไม่ขาย
เออลองดู
อากาศเย็นอยู่ไม่น่าจะขาย
สตาร์เบิร์
Say it with Pepsi. Say it with Pepsi. Pepsi.
ไหนเป๊ปซี่
Say it with Pepsi.
อันนี้ดิ ทวงอันนี้ดิ ภาพเอก
ชมเบรกเป๊ปซี่แหละ
โอ้ย กูละสั้น sorry ไหม
ก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่แบบดิบๆบ้านๆ ขอบคุณที่ติดตามรายการครับ นี่กด subscribe ตรงนี้ครับ บ๊ายบาย
ตรงไหน
แนะนำอาหารด้วยแนะนำอาหารด้วย เออ
ตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
ใช่
subscribe
อ้าว บ๊ายบายจากศาลาผู้คุณ สวยมาก เขียวแล้ว เขียวแล้ว โอเค หนึ่ง สอง สาม
ต้องเปลี่ยนท่าไหม
อืม เป็นมุมก็ดี อันนี้ โอเค หนึ่ง สอง สาม Hi Dream
Hi Dream.
โอ้ อยากสูบยา เก็บกินสูบอ่ะ
ต้องขนาดนั้นไหม
เก็บกิน
พี่ดีมบีบบีบนมขึ้นมาด้วยมันเห็นนะ
โอ้ โอ้เงินไหล
แต่ฉัน
เราบีบนมมากเลย
ไง
ทำไมไม่ไปถ่ายตรงนั้นล่ะดีม
เอาก็ไม่มีกล้องไง
ไป ไปไหม
นี่ไงเดี๋ยวพี่อู๋เดิน <laughs> ไปดิเดี๋ยวพี่อู๋เดินไปด้วย
เอาตรงไหนดีล่ะตรงเออเออ
อุ้ยเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
เมื่อย
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายยังไงนี่
หนึ่ง อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
พี่ชื่อเหนือ
หนึ่งสอง
ทำหน้านิ่งๆดิหูหนูแฮมสเตอร์อะ
เออ เออบีบนมด้วยบีบนมด้วย
บีบนมบีบนมบีบนม
เหนื่อย ไม่ไม่มี
หนึ่งสองไปไปตรงนู้นต่อไป
โอ้ย
ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย ฮะ เออ โอเคหนึ่งสอง <laughs> เอ้ยนิ่งๆสิ
มันใกล้อ่ะ
เออ พร้อมยังเอ้ยตกมันดีกว่า เออโอเคหนึ่งสองสาม สวยอะ ไปให้ให้ยิงบ้างสิ
เป็นท่าตั้งหลีดเหรอ
ไปยิงขึ้นไปยืนไปตรงนู้นไป
คือกดตังค์ให้หน่อย
สวยจังเลยอ่ะ
หนึ่ง สองสาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสองสาม
ถ่ายไหม